การให้ความช่วยเหลือจากกฟผ.โรงไฟฟ้าจะนะถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการคุ้มครองสิทธิผู้ติดเชื้อ HIV HIV และผู้ป่วย AIDS ในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องได้รับการสนับสนุน และให้ความสำคัญจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแต่เราจะเห็นได้ว่าปัญหาเหล่านี้ยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทาย และต้องการการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากทุกคนในพื้นที่ และนี่คือจุดที่เราต้องพิจารณาว่าเราจะสามารถช่วยเหลือและสนับสนุนได้อย่างไร เพื่อให้การคุ้มครองสิทธิและความเท่าเทียมกันสามารถเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง และไม่ใช่แค่การให้ความช่วยเหลือในระยะสั้นเท่านั้น แต่ยังต้องมีการวางแผนและดำเนินการในระยะยาว เพื่อให้สามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกที่ยั่งยืนให้กับชุมชนได้และเรายังคงต้องคำนึงถึงเรื่องของการลดการตีตราและขจัดการเลือกปฏิบัติในพื้นที่ด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องได้รับการสนับสนุนและให้ความสำคัญจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ความรู้และสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการคุ้มครองสิทธิและความเท่าเทียมกันในหมู่ชุมชน และการสนับสนุนจากกฟผ.โรงไฟฟ้าจะนะในการให้ห้องประชุมเพื่อจัดกิจกรรมอบรมนี้ จึงถือเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม และเป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างมาก และเราหวังว่าจะมีการสนับสนุนและให้ความสำคัญต่อการคุ้มครองสิทธิและความเท่าเทียมกันในหมู่ชุมชนให้มากขึ้นในอนาคต และเรายังคงต้องติดตามและประเมินผลกระทบของการสนับสนุนเหล่านี้ เพื่อให้แน่ใจว่าการคุ้มครองสิทธิและความเท่าเทียมกันสามารถเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา